เช้าวันที่ 23 เก่งตื่นขึ้นมาก็ฟ้าวแล่นไปหดต้นไม้จ้า อันนี้ก็คือต้นนกขุมเด้อจ้า เอามาตอนแรกอันน้อยน้อย มันหดไปหดมา ดูแลไปดูแลมา จั่งใดค่อยแผ่คักแผ่แหน่ ต้นสูงๆ นี่ก็คือต้นเทพบุตรจ้า เพิ่นว่าคันมันเกิดหน่อสิให้โชคผู้ปลูกพะนะจ้า รอเบิ่งวันที่ 1 กุมภาเด้อจ้า เพราะว่ามันเกิดหน่อทั้งสองต้นเลย แล้วก็เก่งก็มาเติมน้ำปลานะคะ น้ำปลานี่ก็ได้เติมทุกมื้อจ้า แต่บ่รู้ว่าบกโดยวิธีใด คันว่ารั่วก็บ่แม่นจ้านี่ พอหดน้ำต้นไม้เติมน้ำปลาอยู่คราวหนึ่งก็ได้ยินเพิ่นประกาศว่า บริจาคข้าวสารอาหารแห้งพะนะจ้า เพิ่นมาบิณฑบาต ก็เลยได้เตรียมน้ำนี่จ้า เตรียมน้ำแพ็คหนึ่งกับข้าวสารเนาะจ้า เพราะว่ามันกะทันหันก็ได้แค่นี้เนาะจ้า แล้วก็ปัจจัยใส่ให้เพิ่นเนาะจ้า ได้ยินเพิ่นประกาศ ถ้าคราวหนึ่งเพิ่นก็เลยบิณฑบาตมาจ้านี่ พระก็มาก็ได้ใส่บาตรพอดี ก็เลยให้ยายสุนใส่ก่อน พอใส่บาตรไปเพิ่นก็เลยประกาศว่า วันที่ 28 ไปเบิ่งบอย ศิริชัยเด้อพะนะจ้า เอ้า คือถืกใจข้อยแท้ เว้าจั่งซี้ ข้อยว่า ตกแลงมาก็เลยพากันมาโสกัน เฮาไปฟังลำบ่ เฮาไปฟังลำบ่ พะนะจ้า บัดนี้ก็ถ่ายายสุนบ่มาจักเทื่อ คาไปประชุมอยู่วัด บัดนี้มาก็มานั่งกินข้าว ถ่ายายสุนกินข้าวจ้า ยายสุนกินข้าวแล้วก็แต่งตัวไปเดินทางไปฟังลำ พู้นน่ะ อีน้อยๆ นี่ ตื่นเต้นคักกว่าหมู่ คันว่าแต่ได้ออกบ้านนี่ โอ้ย ถืกใจเพิ่นหลายจ้า อีน้อยๆ พู้นน่ะ นำหน้าหมู่ไป พอไปฮอดงาน เฮาก็ย่างเข้าไปในงานเนาะจ้า นี่ ย่างเข้าไปผ่านพระกระตูโขงไปก็สิแม่นงานเนาะจ้า บัดทีนี้ก็พายายสุนย่างไปเนาะ ก็พาลาวไปยืนอยู่หน้าฮ้านหมอลำหั้นล่ะจ้า บัดนี้ลาวจั่งใดค่อยถามข้อยขึ้นว่า เก่งๆ ไสฮ้านหมอลำพะนะ ข้อยเลยว่า เอ้า ยาย เจ้าบ่เห็นฮ้านหมอลำอีหลีติ บ่ อยู่ไสพะนะ เอ้า เจ้าก็เบิ่งแหน่ทางข้างเจ้าหั้นพะนะจ้า ลาวหัวจนว่าเยี่ยวสิหยอด บัดทีนี้ไทบ้านเดียวกันที่เพิ่นนั่นไปเบิ่งหมอลำอยู่ทางหน้า เพิ่นก็ได้ยินเนาะจ้า เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็หัวคือกัน เอ้า จั่งใดคือถามหาหมอลำ หน้าฮ้านหมอลำยายพะนะว่า ไปนั่งอยู่คราวหนึ่งจ้า ก็เพิ่นก็เลยเปิดงานนี่ จุดพลุประมาณหกนัด ก็เลยนั่งถ่าฟังลำอยู่คราวหนึ่งจ้า เพิ่นก็เริ่มการแสดง ปีนี้ปฐมอลังการมากจ้า บัดทีนี้นั่งไปนั่งมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่จ้า ข้อยยืมหนังสติ๊กแหน่ ผู้ใดมีหนังสติ๊กนี่ข้อยสิยิงปลาตัวนี้ คันสิเอาขึ้นสูงเลยก็บ่เอาขึ้นสูง คันสิเอาลงต่ำเลยก็บ่เอาลงต่ำแหม เอามาเสมอตาเฮานี่แหม บัดนี้เฮาเหลียวไปเฮาก็เห็นตั้งแต่ปลาเนาะ ก็บ่เห็นหมอลำ บัดนี้นั่งอยู่คราวหนึ่ง พ่อใหญ่อันนั้นลาวสิสูนล่ะจ้า ลาวก็เลยลุกขึ้นไปบอกยายอันนั้นว่า เอาปลาลงแหน่ เอาปลาลงแหน่ ยายอันนั้นก็เลยเอาลงจ้านี่ ปลาก็เลยหายไป ข้อยสูนว่าซั่น อยากมีหนังสติ๊กคือหยังนี่